โอเค วันนี้เราจะมากินอะไรกัน
กิน
ไหตีเหลา
แล้ว
โอเค รีวิวเอาน้องกิมแกะเลย
แกะแล้วนะ
อ่าฮะ แกะเลย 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 รสชาติอะไรวันนี้ Spicy Sausage Hot Pot เป็นหมูนะ ร้านดังของเกา
ลิง
หลี แล้วร้านของเกาหลี
แกะ นี่
นี่เรามีเนื้อสัตว์ด้วยนะ เรามาใส่ แต่เขามีแล้วแหละ แต่เราเอามาใส่เพิ่ม
เฮ้ย แม่มีวิธีการทำตรงนี้
โอ้มีวิธีการทำงั้น
ต้องเอาอันนี้ออก
ต้องแกะออกก่อน
นี่
เออ
เต็มเลย
วิธีการทำก่อน
ที่อันดับแรก ต้องแกะอันนี้ออกก่อน
อืม นี่ ข้างในมันจะมีอะไรบ้างน้องคิม
มันจะมีเครื่องปรุง
เวอร์มิเซลี่อันนี้
แล้วอันนี้ซอส
ซอส
แล้วอันนี้ลูกชิ้น
ไส้กรอก
แล้วอะไรไม่รู้
มีเครื่องปรุงอีก ทั้งหมด นี่
อืมเอาออกมา
โอเค แล้วข้างในมีอะไร มีมีถุงร้อน
นี่คือ ถุงร้อน
มีตะเกียบ โอเค แกะเครื่องปรุงก่อนใช่ไหมอันดับแรก
อืม
แกะเครื่องปรุงใส่ในนี้ก่อน
ใช่ เดี๋ยวขอดูก่อน เอา เอาทุกอย่าง
อ่ะ
เอาเอาทุกอย่างที่เป็นเครื่องปรุงใส่ด้านล่าง แกะออกใส่ด้านล่างหมด
ใส่อันนี้ก่อน อ่ะแกะใส่เลยลูก
นะ ไม่ ไม่ใช่ใส่ตรงนู้น
อันนี้ใส่หม้อน้ำ
โอเค อันนี้
นี่
ไงเอาเก็บเอาของแห้งก่อนแล้วกัน
นี่ไงของแห้ง
ต้องจะใส่อันนี้ก่อน
นี่บะหมี่
อืมใช่ใช่ใช่เอามาเลยบะหมี่อยู่ไหน
นี่
<laughs> เป็นเส้น เป็นเส้นร้อนอ่ะ เหมือนเป็นเส้นเลยอ่ะ
เออถ้าผมมาช่วยแกะ นี่ นี่เป็นพิกเกิลเอามากิน แกะนี้ โอ้ย น่าอร่อยเนาะ ที่นี่มีขายกี่เหรียญที่นี่ สิบเหรียญ
สิบเหรียญ
อืม
ไม่ชอบ
มันมีผักเนาะ
แม่แกะ เอามีดมาแล้ว
ไม่ไกลค่ะ
<laughs> หรือว่าพี่
ตอนนี้ ซอสฮอตพอตนะอันเนี้ย ซอส ซอส ใส่ซอสกันเลย ไอ้โอ้โห เผ็ดจัดจ้านแน่นอน My God อ๋อ
อืมแม่ออกออกออก ออกเร็วออกเร็วเร็วแม่
อ่ะใส่ไป
ต้องมีน้ำแม่ไปเอาน้ำเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้ำเบอร์อะไรก็ได้อืมชิ้น
ใส่นั้นเลยโอเค
แล้วอันนี้อ่ะ
อันนั้นตะเกียบ
ฮะ
ตะเกียบ นี่ซอสเสร็จไป
แล้วก็ไม่โอเคโอเค
ลูกชิ้นก็ไป
หมูด้วยหมูหมูสไลด์
หมูสไลด์น้องคิม
อ้าว
ดูหมูสไลด์ดิ
อืม
นี่หมูสไลด์
อืม
กับมือไปเลย
อืม แล้วอันดับต่อไปนะ
โอ้โห โอ้โหหมูสไลด์น่ากินจังเลย
ฮะ ใส่น้ำอุ้ย
เดี๋ยว
จะใส่น้ำได้ไหมอ่ะ
อ่ะน้องคิมใส่นี่ก็ได้
ขั้นตอนที่สองคือ
อ่ะน้องคิม
ไม่เขาบอกให้ใส่น้ำ
แกะซองเลยแล้วก็ใส่น้ำ
เขาบอกให้ใส่น้ำนะแม่แล้วน้ำนะ อันนี้ไงนี่ไง
แกะซองก่อนแกะซองนั้นก่อนแล้วก็ใส่ไว้ก่อน
เหนียวอ่ะ
ตั้งให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวมันจะโดนมือ ย้ายซองแตกนะ ออกพอพอพอ
จะฉีดไป อันนี้คือ
โอเคใส่นั้นเลยตั้งไว้เลยในนั้นเลยอ่า
ใส่เข้าไป
โอเคตั้งนี้ตั้งนี้
เดี๋ยว
ตั้งนี้เลยระวังโอเค น้องกินเบลเอาน้ำมาเลย
แม่แม่ไปเอาน้ำไม่ขอให้ใส่ลงไปเลยนี้
โอเคเดี๋ยวแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่ใส่หมูแป๊บเดียว
อืมเดี๋ยวนะมันใช่เหรอขอดูกัน
พอแล้วแม่ป๊าป๊าหมู
นะป๊า
พอแล้ว
พอแล้วนะ
นะนะ ป๊าป๊า อันนี้ใช่ที่เขาให้ใส่น้ำไหมดูให้หน่อยอันที่สองอ่ะเขาบอกให้ใส่น้ำเหรอ
ใส่น้ำเย็น
ใส่น้ำเย็น
โอเคนั่งเลยน้องคิม
แล้วก็
โอ้น่ากินไหม
ห้ามเอาน้ำร้อน
น้ำร้อนเอาไว้ด้านหลัง
ไม่ห้ามใส่น้ำร้อน
โอเคเหรอป๊าซื้อก่อน นี่นะ
เดี๋ยวที่จะไปเล่นนะ
เหมือนเป็นผงเลย
โอ้ตั้งไว้เลยตั้งไว้เลย
เอ้ยอย่าเล่นอย่าเล่นอ่ะมันมัน
ตรงนั้นอันตรายนะ
อันตราย
อืม อันดับ
เด็กๆที่ตัวเล็กนะต้องให้พ่อแม่ดูด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่งั้น ไม่
โอเคใส่น้ำก่อนโอเค
พอพอพอหยุดก่อน
อืมแล้วก็
แล้วก็เอาไปใส่
เอาเรานั่งนั่งคิดไว้ไม่จะฟูนั่นออก
เอาอันนี้ไปใส่
เอาออกไม่คิดออก
น้องกินออกโอเค
เอาขั้นตอนมาแล้วขอดูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขา
โอเคใส่น้ำนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่แม่มันมีรูให้รู้ว่าอันนี้ความร้อนเท่าไหร่มันจะมีควันออกมาคือเปิดได้
ครับ โอเคเดี๋ยวน้องรอปิดนะ
มีรูไว้ตรงนี้ เราปิดแบบนี้
โอเครอปิด
โอเค
อืม
โอเคใส่น้ำเลยป๊าป๊ารออะไร
หยุดก่อนแต่ยังไม่รู้ว่าเขาให้ใส่น้ำเลยหรือเปล่า
เขาใช้น้ำก่อนไม่ใช่เหรอ
ป๊าป๊าใส่น้ำก่อนก็ได้ใส่น้ำหลังก็ได้เอาน้องคิมปิดเลย
ใส่ลงไป
อ่าเอาปิดเลย
แล้วอะไร
ใส่น้ำเยอะๆเลยไหม
ฮะ ผิดด้าน
ว่าใส่น้ำแค่นี้
อ่ะไม่ใช่ อันนี้ก็กด
อ่า โอเค
ไม่รู้สึกอะไร
โอเค
What
เดี๋ยวมาดูกันนะใกล้เสร็จ
เดี๋ยวขอดูก่อน